ฑูตนรก ตอนมิคสัญญี บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่ 47 โรงอุปรากรนิมมานรตี ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นอดีตเจ้าสลัดก็ปรากฏร่างสูงตระหง่านของเขาอยู่เหนือบาทวิถีอันจอแจฝั่งตรงข้ามกับอาคารสูงอันมีคูหาหนึ่งเป็นที่ตั้งของบลูบาร์ ในเงาสลัวของไฟฟ้าและหลังประชิดผนังคอนกรีตของตัวอาคารเขาเผชิญกับคำถามของตัวเองว่านี่เขาจะเข้าไปพบกับระยับได้โดยวิธีใด ระหว่างที่หูร้าวไปด้วยเสียงม้าล่อจากโรงงิ้วที่โหมโรงแซ่สนั่นออกมารอบด้านสายตาของเขากวาดดะไปทั่วทันใดประสาทอันไวต่อเหตุการณ์ก็ค้นพบสิ่งหนึ่งพิเศษออกไปจากสิ่งแวดล้อมอันจอแจสามัญ การจราจรที่ถนนสายใหญ่เบื้องนอกอัดแอคับข้างผิดสังเกตมีตำรวจจราจรและสารวัตรทหารเกะกะพลุกพล่านอยู่กลางถนนทำหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ยวดยานรถยนต์เก๋งขนาดใหญ่นับไม่ถ้วนเลี้ยวจากถนนสายใหญ่เข้าสู่ถนนคอนกรีตอันเป็นทางนำไปสู่บริเวณจอดรถอันกว้างขวางของโรงอุปรากรนิมมานนรดี มหรสพสถานมหึมาซึ่งเพิ่งจะสร้างเสร็จและเปิดการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงเพียงไม่กี่เดือนที่แล้วมา สถานที่เยียดยัดสกปรกซึ่งฤทธียืนอยู่นี้ห่างจากโรงอุปรากรระโหฐานราว150 เมตรแต่ความตระหง่านง้ำโอฬารของสถาปัตยกรรมอันเป็นที่ตั้งของโรงอุปรากรมองเห็นเด่นชัดโผล่พ้นยอดของอาคารที่นับว่าสูงสุดรอบด้าน บรรดาตัวตึกที่สร้างเบียดเสียดอย่างไม่เป็นระเบียบเบื้องนอกทั้งหลายไม่สามารถจะปิดบังบริเวณโดยรอบโรงอุปรากรไว้ได้ อาศัยมองทะลุจามจัตุรัสด้านต่างๆของอาคารในละแวกนั้นเขาเห็นรถพากันทยอยเข้าไปจอดแน่นขนาดไปหมด หลายคันมีธงเครื่องหมายการทูตของรัฐต่างประเทศต่างๆหลายคันเป็นรถของคณะบริหารในวงการเมือง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่องคมนตรีเจ้านายในราชนิกูลตลอดจนพ่อค้าคหบดีชั้นสูง ความแพรวเพริศสว่างไสวของโรงอุปรากรที่ตกแต่งไว้เบื้องนอกโดยรอบความคับคั่งของแขกเรือชั้นสูงที่ทยอยกันเข้ามาอย่างไม่ขาดระยะ ตลอดจนการตระเตรียมต้อนรับของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆเท่าที่เขาจะพึงสังเกตเห็นได้ในระยะห่างนี้แม้จะไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยฤทธีก็สามารถบอกได้ว่าสโมสรสันนิบาตอันยิ่งใหญ่ได้ถูกจัดขึ้นณโรงอุปรากรนิมมานรตีแห่งนั้น พร้อมทั้งรายงานการแสดงครั้งมโหฬารซึ่งคงมีการจัดเตรียมไว้เป็นพิเศษออกไปจากการแสดงธรรมดา อย่างน้อยที่สุดก็อาจจะเป็นรายการกุศลอันยิ่งใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งอาศัยสังเกตจากบรรดาผู้ที่มาชมซึ่งล้วนเป็นบุคคลสำคัญทั้งภายในและภายนอกประเทศ บุคคลเหล่านั้นคงจะต้องมาในฐานะถูกเชิญ เขาละความเอาใจใส่จากสิ่งอื่นชั่วคราวเพ่งลึกซึ้งไปยังโรงอุปรากรแห่งนั้นเหมือนจะเล็งทิพยญาณ ขณะที่ขยับลูกปืนสองนัดสัมผัสกันดังก๊อกแก๊กอยู่ในอุ้งมือโดยไม่รู้สึกตัว นิมมานรดีเป็นสถานอุปรากรแห่งแรกที่ถูกสร้างขึ้นในประเทศไทย ทั้งที่ภาวะทางเศรษฐกิจก็ดีทางการศึกษาก็ดีหรือไม่ว่าจะโดยการเปรียบในแง่ใดทั้งสิ้นโรงมหรสพยิ่งใหญ่อันเป็นที่แสดงบันเทิงศิลป์ชั้นสูงโดยเฉพาะเช่นนี้ยังไม่สมควรจะอุบัติขึ้นในประเทศไทยเพราะคงจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากมหาชนเท่าที่ควร หรืออีกนัยหนึ่งพูดง่ายๆก็คือรายได้จะไม่พอกับรายจ่ายและทุนมหาศาลที่ทุ่มเทลงไป ต่อให้อีก20 ปีก็เห็นจะไม่มีวันได้กลับคืนเว้นไว้เสียแต่จะดัดแปลงสถานที่ไปประกอบกิจการอื่น แต่แล้วเท่าที่เขามองเห็นอยู่ณบัดนี้นิมมานรดีก็โผล่ขึ้นมาได้อย่างเต็มสง่าภาคภูมิใจกลางเมืองแย่งเนื้อที่อันเป็นย่านการค้าสำคัญและเป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าย่านนี้เป็นย่านของคนจีนโดยเฉพาะ ใครที่บังอาจเสี่ยงกับผลเสียที่มองเห็นอยู่โจ่งชัด 100% เต็มเมื่อพิจารณากันถึงเรื่องการค้าแล้วก็ไอ้หมอคนนั้นเป็นมหาเศรษฐีโกยเงินทองได้มาจากไหนเพื่อทุ่มลงไปให้เกิดโรงอุปรากรมหึมาเทียบมาตรฐานสากลไว้เพียงแต่สมบัติเล่นเย็นๆใจ ในขณะที่อีกหลายสิบล้านคนจนแทบไม่มีอะไรจะกิน ในวงการค้าและทั่วๆไปพิจารณาว่านั่นเป็นเรื่องความบ้าร่ำรวยของมหาเศรษฐีกลุ่มหนึ่งซึ่งอยากจะเอาไว้คุยกับบรรดามหาเศรษฐีทั่วโลกว่าฉันเป็นเจ้าของหรือเป็นหุ้นส่วนของโรงอุปรากรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งตะวันออกไกลคือโรงอุปรากรนิมมานรตีแห่งบางกอกไทยแลนด์ เขายังจำได้ว่าประโยคนี้เป็นคำพูดของนักสืบคมสรคุปแห่งองค์การสืบราชการลับในการหารือกันตอนหนึ่งเกี่ยวกับการวางแผนปราบปรามศัตรูใต้ดินโดยที่เขาเองเป็นฝ่ายหยิบยกเอาเรื่องโรงอุปรากรแห่งนี้ขึ้นมาตั้งข้อสังเกต แต่ในวงการสืบราชการลับตั้งทัศนะไปอีกด้านหนึ่ง จะอย่างไรก็ตามทั้งที่ติดตามกรณีอยู่ใกล้ชิดเราก็ยังไม่ได้เค้าเงื่อนหลักฐานเป็นที่พอใจเกี่ยวกับที่เราสงสัยและเราก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะยับยั้งขัดขวางการก่อสร้างอาคารเพื่อการมหรสพอันยิ่งใหญ่นี้ได้นอกจากจะเฝ้าดูอยู่เงียบๆเท่านั้น อย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นทรัพย์สินที่ปลูกสร้างขึ้นในแผ่นดินของเรายิ่งกว่านั้นยังมีเจ้านายผู้แสนจะซื่อและก็บริสุทธิ์ของพวกเราหลายองค์ เป็นหุ้นส่วนอยู่ในโรงอุปรากรแห่งนี้ด้วย ก็ดีเหมือนกันจะได้คุยอวดชาวต่างประเทศเขาได้บ้างว่าบางกอกของเราย่อยอยู่เสมอไหร่ล่ะโรงโอเปร่าออกมาหือมาไม่น้อยหน้าไปฝ่าเขาเลย จอมนักสืบกล่าวไว้เช่นนั้น เท่าที่ฤทธีพอจะทราบ นิมมานรดีได้ถูกสร้างขึ้นโดยกองทุนมหาศาลของบรรดามหาเศรษฐีมีชื่อ และไม่มีชื่อทั้งนอกและในประเทศหลายคน เจ้านายในราชนิกูลชั้นพระองค์เจ้าก็มีหุ้นส่วนอยู่ด้วยหลายองค์ ทุนส่วนใหญ่เป็นของบรรดาพ่อค้าคณบดีจีนรวมทั้งกังจินไทยมนุษย์หลายสัญชาติคุณพ่อแห่งภาคใต้ผู้ที่เขาคุ้นเคยในวิถีทางแห่งงานนอกกฎหมายข้ามประเทศตั้งแต่สมัยยังเป็นอิสมาแอลชาจอมสลัดมาแล้วด้วย มหรสพสถานแห่งนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนทันสมัยไม่ผิดอะไรกับโรงโอเปร่าในต่างประเทศสามารถบรรจุคนได้มากมายกว่าโรงมหรสพธรรมดาทั่วไปถึง4 เท่า มีโรงฉายภาพยนตร์และโรงละครขนาดย่อมซ้อนอยู่ภายใน มีห้องพักผ่อนสำหรับผู้ชมในระหว่างพักการแสดง ซึ่งโอโถงหรูหราสามารถจะเป็นสโมสรสันนิบาตได้อย่างสบาย รวมทั้งที่พักอันสะดวกสบายของบรรดาตัวละครทั้งหลายไม่ผิดอะไรกับโฮเทลชั้นหนึ่งกว่า100 ห้อง ตั้งแต่เปิดแสดงมาได้มีละครร้องและนาฏศิลป์จากทุกประเทศทั่วโลกรวมทั้งจากหลังม่านไม้ไผ่ทยอยหมุนเวียนเข้ามาไม่ได้ขาด และในรายการกุศลอันยิ่งใหญ่หลายครั้งนาฏศิลป์กรมศิลปากรได้เลือกเอาสถานที่นี้เป็นเวที การแสดงแต่ละครั้งที่ปรากฏขึ้นยังอุปรากรสถานแห่งนี้ได้ผ่านการคัดเลือกแล้วอย่างเยี่ยมยอดและเป็นที่พึงพอใจของผู้ชม บัตรผ่านประตูแม้จะเก็บแพงลิ่วหลายเท่าผิดจากมหรสพธรรมดาและโดยปกติแม้จะได้รับการต้อนรับจากผู้ชมคับคั่งก็ยังประมาณได้โดยไม่จำเป็นต้องคำนวณอะไรมากนักว่าหาคุ้มกันไม่กับที่ได้ลงทุนไปแล้ว บางครั้งบางคราวที่หยุดพักการแสดงสถานอุปรากรแห่งนี้ได้ถูกใช้เป็นที่จัดงานสโมสรสันนิบาตหรือการนัดประชุมพบปะของนักเศรษฐกิจทั้งหลาย รวมทั้งการประชุมอื่นๆที่สำคัญในวงพาณิชย์ อยู่เสมอ นิมมานนรดีเป็นสถานมหรสพ และธุรกิจสถานซึ่งเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายและติดปากเสียยิ่งกว่าโรงภาพยนตร์ที่ได้ตั้งมาแล้วเป็นสิบสิบปีบางโรง แม้จะเพิ่งอุบัติขึ้นเพียงระยะไม่เกินครึ่งปีที่แล้วมา ทั้งที่ตั้งอยู่ในย่านยัดเยียดตัวโรงอุปรากรยังมีบริเวณแผ่ออกไปเกือบจะเป็นรัศมีรอบด้าน ผลักไสสภาพอันจอแจสกปรกไม่เป็นระเบียบให้กระเด็นออกไปห่างลิบตัดทางเข้าออกไว้หลายทางซึ่งเป็นถนนคอนกรีตที่ดีกว่าถนนหลวงเบื้องนอก มีสระน้ำพุทั้งหน้าหลังซึ่งจะอาบไฟสีในคืนที่มีการแสดงทุกคืน น้อยคนนักที่จะหันมาสังเกตเพราะว่าด้านอื่นๆจะตั้งตระหง่านเป็นสง่าอยู่ในบริเวณแผ่กว้างซึ่งไม่มีสิ่งใดเข้ามาแทรกทำให้ดูเด่นเป็นเอกเทศ แต่เหตุไฉนทางด้านซ้ายของตัวโรงอุปรากรอันโอ่อ่าจึงมีทิวยาวเหยียดของอาคาร7ชั้นแถบหนึ่งเลื้อยเข้าไปจนบรรจบกับส่วนบนตอนหนึ่ง ทำให้สง่าราศีของโรงอุปรากรด้อยลง อาคาร7ชั้นดังกล่าวนี้ เป็นอาคารในแนวเดียวกับคูหาอันซอมซ่อของบรูบาตั้งอยู่ ถ้าจะดูผัดผาดในสายตาสามัญก็ต้องลงความเห็นไว้ว่า เนื้อที่ของอาคาร7ชั้นแถบนี้เป็นคนละส่วนกับบริเวณของโรงอุปรากรนิมมานนรดีซึ่งจะโดยเหตุผลใดๆก็ตามทางฝ่ายโรงอุปรากรไม่สามารถจะขับไล่หรือถอนหรือขยับขยายอย่างใดได้ ต้องปล่อยให้ประชิดอยู่เช่นนั้น แต่ในสายตาของฤทธีนฤบาลเขามั่นใจว่าถ้าเขามีความช่ำชองปรุโปร่งในทุกส่วนของอาคาร7ชั้นอันเป็นที่ตั้งของบลูบาร์นี้ก็สามารถที่จะปาฏิหาริย์ไปยังส่วนสูงสุดของโรงอุปรากรได้โดยไม่จำเป็นที่เท้าจะต้องแตะดินและไม่มีใครภายนอกเห็น สำคัญกว่าอะไรทั้งหมดก็คืออาคาร7ชั้นที่ประกอบด้วยบาร์สโมสรราตรีคาบาเร่โรงงิ้วตลอดจนโรงมหรสพและกิจการอื่นๆอีกหลายชนิดเหล่านี้มันล้วนเป็นแดนของระยับเมษาผู้ลึกลับซึ่งเขารู้แต่เพียงในขณะนี้ว่าหล่อนเป็นบุคคลชั้นสั่งงานของกิจการนอกกฎหมายทัพสมิงคลาหรือไอ้งูสามเหลี่ยมซึ่งเขากำลังต้องการติดต่ออยู่ และบัดนี้หล่อนก็ให้สัญญาณนัดหมายให้เขามาพบโดยไม่ได้บอกอะไรไว้มากไปกว่าให้เขามุ่งเข้าไปที่บลูบาร์ ฉลามร้ายตบข้อมือดอกกระดุมทั้ง2เม็ดลอยขึ้นในอากาศแล้วเปลี่ยนมือรับไว้แบออกดูสิ่งที่เสี่ยงทายไว้ลูกปืนในอุ้งกลับหัวกลับหางพิกลอยู่ไม่หันหัวหรือหันท้ายไปในทิศทางอันเดียวกัน ถ้าโชคลางเป็นสิ่งมีจริงการเสี่ยงทายของเขาค่อนข้างเลวเต็มทีเอาละประเดี๋ยวก็รู้ ฤทธีพึมพำอยู่ในลำคอขณะที่เคลื่อนออกจากเงาสลัวข้ามฟากถนนตรงเข้าไปยังบลูบาร์ เขาเดินผ่านตู้เพลงไปก่อนถลายไปหยิบธูปจุดบุหรี่ ยังมุมสุดของบาร์เล็กๆนั้น แลกเหรียญ2 สลึงได้2 อันวกกลับมาที่ตู้เพลงแย่เหรียญคลิกลงไปพลางกดส่งเดชบนปุ่มรายชื่อเพลงตัวเองก้าวสวบเข้ามายึดโต๊ะมุมสุดพอหย่อนก้นนั่งเสียงเหมือนบ้าบ่นด้วยอารมณ์เกรี้ยวกราดก็แผดสนั่นออกมาจากตู้เพลงเป็นที่พึงใจของตีม่วยรุ่นกระทงหลายคนที่นั่งดูดน้ำอัดลมเกะกะอยู่ คนเดินโต๊ะหน้าเหมือนม้าเสือกตัวปราดเข้ามาอย่างคล่องแคล่วและดูเหมือนจะรอคอยอยู่ก่อนแล้ว ฉันต้องการพบเจ้านายแก เขาพูดต่ำๆเมื่อจำได้ว่ามันเป็นผู้นำทางคนเดียวกับเมื่อวานเจ้าหน้าม้ายิ้มยวนกวนประสาทและยื่นถาดเงินออกมาแทนคำตอบเขาตัดบทโดยการแปะใบละ20ลงไปหมอนั่นก้มหัวลงอย่างดัดจริตพอมันเงยขึ้นอีกครั้งถาดเงินก็พลิกเอาก้นขึ้นมีข้อความเขียนเป็นภาษาไทยด้วยชอล์กว่า ตามคนนำทางมา ฤทธีชำเลืองแวบขึ้นดูเจ้านั่นแล้วลุกขึ้นภายหลังจากที่มันผละลิ้วล่วงหน้าไปก่อน ทะลุเข้าหลังบาร์อ้อมไปทางห้องน้ำและเรื่อยเข้าไปในซอกผนังแคบครู่เดียวก็เลี้ยวซ้ายที่นั่นมีลิฟต์รออยู่ก่อนแล้วเจ้าหน้าม้าพูดตลอดเวลาไม่ได้ปริปากพูดคำใดก้าวล่วงหน้าเข้าไปก่อนเขาตามเข้าไปประตูปิดโดยแรงและลิฟต์ขนาดเล็กก็เคลื่อนขึ้น แสงสว่างรางๆจากเพดานห้องจับใบหน้าอันกลอกกลิ้งของคนนำทางเป็นเงาสลัว เงียบกริบได้ยินแต่เสียงลิฟต์เลื่อนขึ้นครางกระหึ่มเบาๆ ควักบุหรี่ออกมาคาบสายตาไม่ห่างไปจากใบหน้าของเจ้านั่น บุหรี่ไหม ไม่ครับขอบคุณ นี่เห็นจะเป็นคนละทางก็เมื่อวานสิ ไม่เคยซ้ำกันหรอกครับ มีอยู่หลายทางที่นะก็พอตัว แต่ฉันสงสัยว่าจะมีอยู่2 ทางเท่านั้นแหละสำหรับที่เนี่ย ตาหลุกหลิกของมันเบนวาบขึ้นศพเขา ทางไหนบ้างครับ ฤทธีถอดบุหรี่ออกจากปากกดควันเป็นทางลงต่ำ หลุมฝังศพและก็ตาราง เจ้าหน้าม้าสะดุ้งเยือกลิฟต์หยุดชะงักกึกประตูเปิดออกมันปลายหางตามมาทางเขานิดนึงแล้วก้าวนำออกไปก่อน ฤทธีตั้งระดับเยื้องขวาทิ้งท้ายลงมาเล็กน้อยสืบเท้าตามไปอย่างสงบ บริเวณลิฟต์ขึ้นมาหยุดคะเนว่ายังไม่เป็นชั้นสูงสุดของตัวอาคาร มีระเบียงสำหรับทางเดินกว้างพอประมาณหักเลี้ยวไปมาระหว่างห้องตึก เจ้าหน้าม้าหยุดยืนเหมือนจะรอเขาอยู่ที่ปากประตูของห้องหนึ่ง ไหวกรอบแกรบด้วยม่านปล้องไม้ไผ่เป็นรูปนกเงือกกระพือปีกแล้วก็แหวกม่านพลุบเข้าไป ซึ่งเกือบจะเป็นเวลาเดียวกับที่ฤทธีนฤบาลปัดม่านกระจายออกเสือกตัวตามในระยะประชิด สิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นคือหลังไวๆของเจ้าคนนำทางที่กระโจนหวือออกไปทางหนึ่งมือของเขาแตะด้ามปืนแต่แล้วอะไรอย่างนึงก็ทิ้งโครมลงมายังต้นคอด้านหลังจากนั้นความรู้สึกทั้งหลายแหล่ก็ดับวูบลงชั่วขณะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็คงจะต้องรอบทที่ 48 เสือดำจากทะเลชวา โชคดีมีความสุขทุกท่านแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ